แต่ว่าหลังทำทันทีก็ค่อนข้างโอเคเลย
สวยค่ะถูกใจ
ค่ะ หมอเฟิร์นก็อยู่กับคุณป้าปุ๋มนะคะ อันนี้ก็คือหมอเฟิร์นก็เพิ่งทำ subbrow เสร็จนะคะ การทำ subbrow ก็คือการตัดหนังตาส่วนเกิน แล้วก็ซ่อนแผลเป็นไว้ที่ฐานคิ้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมีเป็นแผลหลังทำทันทีนะคะ อาจจะมีซึมๆเล็กน้อย เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนทำ
โอ้ดีมากเลยค่ะ ไม่เจ็บ ทำได้สวยมากเลย
ค่ะจะบอกว่าป้าปุ๋มเนี่ยก็เป็นคนไข้ที่ทำสถิติหมอเฟิร์นเหมือนกันปีนี้ป้าปุ๋มอายุเจ็ดสิบเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบเก้าค่ะ
อ่านี่ก็เป็นสถิติการทำตาของ Ferin Clinic นะคะ โอเค เดี๋ยวอีกสองสัปดาห์เดี๋ยวเราจะมาตัดไหมกัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแผลจะเป็นยังไง แต่ว่าหลังทำทันทีก็ค่อนข้างโอเคเลย
สวยค่ะถูกใจ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ